สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสะกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดที่ 3.2 กไก่ ในหัวข้อเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมครับ สำหรับในข้อที่1นะครับเขาบอกว่ากระโจมของชาวอินเดียแดงนั้น มีลักษณะเป็นกรวยสูง 3.25 เมตรครับ แล้วก็ฐานของกระโจมนั้นมีรัศมียาว 1.75 เมตร ปริมาตรของอากาศนะครับภายในกระโจมนั้นจะมีอยู่เท่าใด งั้นข้อนี้ถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ เราจะพบว่าสิ่งที่เขาต้องการนั้นคือเรื่องของปริมาตรนะครับของอากาศภายใน และแน่นอนว่าข้อนี้นั้นเป็นเรื่องกระโจมที่เป็นลักษณะกรวยแน่ๆนะครับ อันดับแรกนั้นแน่นอนว่านักเรียนทุกคนน่าจะพอเรียนรู้ในเรื่องของสูตรการหาพื้นที่ แล้วก็ปริมาตรต่างๆนะครับของกรวยมาบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นในความสูงตัวนี้นะครับเราก็จะให้เป็นตัวแปร h ไว้นั่นเองใช่ไหมครับ แล้วก็ฐานตัวนี้ครับที่บอกว่ามีรัศมีตัวนี้นะครับคุณครูชอบเรียกรัศมีรัศมี ตัวนี้รัศมีนะครับก็คือตัว r นั่นเองโอเคนะก็จะยาว 1.75 เมตรนะครับ สำหรับข้อนี้นั้นจะมีวิธีการคิดยังไง เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีคิดในข้อนี้นั้น เราจะต้องพึ่งไสยศาสตร์โดยการมองที่สูตรนี้ครับนั่นก็คือบริเวณนี้ <laughs> เห็นไหมครับว่าเป็นลักษณะของรูปจมูกแล้วเราก็สูดหายใจเข้าไปครับ เดี๋ยวทุกคนสูดหายใจพร้อมกัน เราจะได้สูตรที่1 <laughs> นั่นก็คือสูตรของการหาปริมาตรกรวยนะครับ เราจะพบว่า ปริมาตรของกรวยนั้นจะหาได้จากสูตรดั้งเดิมของเขานะครับ นั่นก็คือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณกับความสูงนั่นเอง แต่เนื่องจากพื้นที่ฐานของเรานะครับ ในเรื่องของกรวยนั้นเราจะมองในลักษณะของการที่ฐานนั้นเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นสูตรการหาพื้นที่ของวงกลมก็คือ pi r ยกกำลังสองและแน่นอนว่าสูงก็คือตัว h นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นครับในข้อนี้นั้นเราก็จะแทนค่าพายนะครับด้วย 3.14 ครับ แล้วก็ r ของเราก็คือรัศมีของเรา รัศมีเราก็จะแทนด้วย 1.75 แล้วก็ยกกำลังสองตรงนี้ครับ แล้วก็ค่า h ของเราก็คือ 3.25 ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนักนะครับสำหรับในข้อที่ 1 เมื่อเรากดเครื่องคิดเลขครับ หรือเราใช้กระบวนการความรู้ในการคิดของเราออกมา เราก็จะได้ว่าตัวนี้ครับมีค่าประมาณ 10.42 หน่วยก็เป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาสรุปคำตอบไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับ โอเคครับ สรุปก็คือนั่นคือปริมาตรของอากาศในกระโจมที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีค่าประมาณ 10.42 หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่2นะครับ ข้อที่ 2 นั้นเขาบอกว่า เทียนไขครับแฟนซีนั้นมีอยู่ 2 แบบด้วยกัน โดยแบบแรกนั้นทำเป็นทรงกระบอกครับที่เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานนั้นยาว3เซนติเมตรและสูง5เซนติเมตรด้วยกัน อีกแบบหนึ่งนั้นนะครับทำเป็นกรวยครับสูง6เซนติเมตรและมีรัศมีของฐานยาว2เซนติเมตรครับนักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่ากันและมากกว่ากันอยู่เท่าใด เมื่ออ่านโจทย์ไปนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันและพบว่าในสิ่งที่เขาถามว่าการที่เรานั้นใช้เนื้อเทียนนะครับตรงนี้การที่ใช้เนื้อเทียนนั่นก็คือเราจะหาปริมาตรของเทียนตรงนี้นั่นเองโอเคนะครับอันดับแรกครับเรามาพิจารณาไปด้วยกันก่อนเราจะพบว่าถ้าเราลองวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับข้อนี้นั้นจะพบว่าในตัวแรกนั้นนะครับ ตัวที่เป็นทรงกระบอกตัวนี้นะครับเขาได้ให้เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานมา ดังนั้นให้เราพึงระวังนิดนึงครับการให้เส้นผ่านศูนย์กลางนั้นยังไม่ใช่รัศมีใช่ไหมครับการที่เรามีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว3จะพบว่าตัว r ก็คือครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น3หาร2ก็จะเหลือแค่ 1.5 นั่นเอง ส่วนด้วยความสูงตัวนี้เราจะให้เป็นตัว h และให้เป็น r1 ก็คือรัศมีครับแล้วก็ h1 แทนด้วยเลข 5 ตรงนี้นั่นเองโอเคนะครับ จากนั้นครับถ้าเรามาดูในแบบที่ 2 ก็คือที่เป็นแบบกรวยเขาให้เป็นความสูงมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ขอแทนเป็น h2 ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นั้นให้เป็นรัศมีมาเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น r2 ผมให้เป็น2เซนติเมตรด้วยกัน เดี๋ยวเราจะลองมาคิดกันว่าเทียนแต่ละแบบนั้นแต่ละแบบจะมีปริมาตรเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ นะครับสำหรับเทียนแฟนซีในแบบที่ 1 เนื่องจากว่าแบบที่ 1 นั้นโจทย์กำหนดมาให้เป็นทรงกระบอกเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งทรงกระบอกไว้ครับว่าในการหาปริมาตรก็จะได้เป็นพื้นที่ฐานคูณกับความสูงนั่นเองพื้นที่ฐานนั้นเป็นลักษณะของวงกลมใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะกลายเป็น pi r 1ครับยกกำลัง2เพราะว่าเราจะกำหนดให้รัศมีตัวแรกนั้นเป็น r1 นั่นเองแล้วก็คูณด้วยความสูงก็คือ h1 ครับจากนั้นเราก็ลองแทนค่าครับพายแทนด้วย 3.14 คูณกับรัศมีก็คือ 1.5 ทั้งหมดยกกำลัง2ที่เราเขียนไว้ตรงนี้ครับแล้วก็คูณกับความสูงก็คือเลข 5ทำการโซเดียมคอมกินตับครับโดยใช้ประมวลผลออกมาก็จะได้เป็น 35.325 หน่วยก็เป็น cm ยกกำลัง3นะครับตัวนี้ cm ยกกำลัง3หน่วยนี้เราก็จะอ่านเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองเราก็จะสรุปออกมาได้ในลักษณะนี้นี่ก็คือปริมาตรของเทียนในแบบที่1ครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการหาปริมาตรในเทียนแฟนซีในแบบที่2ไปพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับในการหาปริมาตรของเทียนแฟนซีในแบบที่2นะครับเนื่องจากว่า เทียนในแบบที่2นี้เป็นรูปกรวยเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาปริมาตรของกรวยมาตั้งต้นครับโดยสูตรการหาปริมาตรก็มีลักษณะคล้ายๆกับทรงกระบอกนะครับเพียงแค่ส่วนนี้นั้นจะต้องคูณด้วย1ส่วน3เข้าไปนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับสูตรของการหาปริมาตรของกรวยก็จะเป็นเศษ1ส่วน3ครับคูณกับพาย r ยกกำลัง2ซึ่ง r ตัวนี้จะเป็น r อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้เป็นลักษณะ R ที่ห้อยเลข2ไว้นะครับแล้วก็ความสูงก็เป็น h2 ก็คือบริเวณนี้นั่นเองโอเคนะครับทำการแทนค่าลงไปครับตัวนี้แทนค่าลงไปให้เรียบร้อยก็จะกลายเป็นตัวนี้ครับก็คือ r ยกกำลัง2รัศมีของเราก็คือเลข2ครับแล้วก็ตัว h ของเราก็คือเลข6ทำการโจะพรึมพรึมโจะพรึมพรึมครับแล้วก็คิดออกมาก็จะได้เป็น 25.12 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองก็จะสรุปออกมาได้ประมาณนี้เนื่องจากโจทย์ท่านถามว่านักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบใดใช้เนื้อเทียนมากกว่ากันและมากกว่ากันอยู่เท่าใดเพราะฉะนั้นเราก็จะมาสรุปคำตอบเพื่อตอบคำถามนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสรุปคำตอบก็คือเทียนไขในลักษณะรูปทรงกระบอกครับก็จะใช้เนื้อเทียนหรือมีเนื้อเทียนมากกว่านั่นเองและการที่เราจะรู้ว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่เราก็จะต้องนำเอาตัวเลข2ตัวนี้มาทำการลบกันนั่นเองเมื่อลบแล้วคำตอบของเราก็จะออกมาเป็น 10.205 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับยังไงก็คุณครูฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามมีเพจทาง Facebook ด้วยยังไงก็ให้นักเรียนทุกคนได้ลองไปติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครมีข้อคำถามหรือมีข้อสงสัยใดๆนะครับที่ยังสงสัยเกี่ยวกับการเฉลยของคุณครูก็จะสามารถที่จะคอมเมนต์มาที่บริเวณด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ